ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ประเทศบราซิลกันก่อน มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว 24 คน นอกจากนั้นยังมีเหตุการณ์ภาพความเสียหายขนาดใหญ่นะครับ เป็นกรณีของเส้นทางด่วนที่พังถล่มลงมากลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ นอกจากนั้นเศษซากที่พังถล่มลงมา ยังไปทับอุโมงค์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินฮะ
คือยังโชคดีนะคะที่คนงานซึ่งมีทั้งหมด 50 คนเนี่ยค่ะหลบหนีออกมาจากบริเวณที่เกิดเหตุได้ทันพอดีนะคะ แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยปรากฏว่าการจราจรติดขัดยาวนานต่อเนื่องกันหลายชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแล้วนะคะ ว่าสาเหตุมันมาจากอะไรกันแน่ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้กันค่ะ
นี่เป็นภาพในช่วงที่ทางด่วนที่เมืองซาเปาโลของบราซิลถล่มลงมาแล้วก็กลายเป็นหลุมขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งวัสดุและชิ้นส่วนต่างๆที่หล่นลงมาจากทางด่วนก็ไปทับอุโมงค์ที่อยู่ด้านล่างซึ่งเป็นอุโมงค์ลอดใต้น้ำและอยู่ในระหว่างการสร้างทางรถไฟใต้ดินนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุมีคนงานกำลังทำงานอยู่ที่อุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินประมาณ 50 คน แต่โชคดีครับทุกคนหนีออกมาทัน แต่ว่ามี2คนบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วย ส่วนภาพรวมตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมหนักในประเทศบราซิลมีรายงานผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 24 คน แน่นอนนะครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทั้งกับเส้นทางทางด่วน แล้วก็อุโมงค์ของโครงการรถไฟฟ้าใต้ดิน ส่งผลทำให้การจราจรติดขัดยาวเหยียดหลายกิโลเมตร เพราะว่าจำเป็นจะต้องปิดทางด่วนชั่วคราว แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะมีการแก้ปัญหาให้สามารถกลับมาใช้ทางด่วนได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ผลที่ตามมาก็คือรถติดหนักนานหลายชั่วโมง แล้วก็ทำให้เส้นทางด่วนเสียหายไป1ช่องทาง ส่วนสาเหตุในครั้งนี้นะครับทางการบราซิลบอกว่าต้นเหตุน่าจะมาจากท่อน้ำที่ถูกเครื่องขุดเจาะกระแทกจนกระทั่งระบบท่อน้ำทิ้งเกิดความเสียหาย แต่ว่าทางผู้รับสัมปทานก่อสร้างกลับมองอีกด้านหนึ่งนะครับบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีการไปกระทบเลยนะครับระหว่างเครื่องขุดเจาะกับระบบท่อน้ำเสียบนทางด่วน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทางอัยการของทางการบราซิลก็ต้องเปิดให้มีการสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง และประเมินมูลค่าความเสียหายทั้งหมด ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับเป็นโครงการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินลอดแม่น้ำระยะทางประมาณ 15 กิโลเมตร อยู่ภายใต้สัมปทานของบริษัท Acciona SA ของประเทศสเปน เป็นโครงการที่ก่อสร้างมานานหลายปีนะครับจริงๆกำหนดจะเสร็จตั้งแต่เมื่อปี 2012 ตั้งแต่เมื่อ 10 ปีที่แล้วครับแต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาเจอกับปัญหางบประมาณด้านเศรษฐกิจของประเทศบราซิล ส่งผลให้กำหนดการการเสร็จโครงการนี้ถูกเลื่อนออกไปเป็นระยะ ล่าสุดถูกเลื่อนออกไปว่าจะเสร็จอีก 3 ปีข้างหน้าภายในปี 2025 เลยฮะ
จากที่บราซิลนะคะ ไปดูที่เอกวาดอร์กันบ้างค่ะ ที่เอกวาดอร์ดูภาพสิคะมีประชาชนจมอยู่ในโคลนทั้งตัวเลยนะคะ ที่กรุงกิโต เป็นช่วงเวลาที่กระแสน้ำเชี่ยวรุนแรงที่เต็มไปด้วยดินโคลนเนี่ยพัดพาทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์แล้วก็ซากต้นไม้ที่หักโค่นด้วยค่ะ รวมไปถึงเศษซากปรักหักพังสิ่งของที่เสียหายจำนวนมากนะคะ จากน้ำท่วมลอยไปกับกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว มีรายงานบอกว่าคลื่นกระแสโคลนบางจุดเนี่ยมันสูงถึง 3 เมตรเลยก็มีค่ะ ส่วนยอดของผู้เสียชีวิตจากดินโคลนถล่มในกรุงกิโตตอนนี้รายงานเพิ่มขึ้นมาเป็น 24 คนแล้วนะคะ แล้วก็บาดเจ็บอีกเกือบ 50 คนด้วย ส่วนยอดของผู้สูญหายจาก 20 คนลดลงเหลือ 4 คนค่ะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่สามารถช่วยชีวิตของประชาชนที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังของบ้านที่ถูกโคลนถล่มออกมาได้ 4 คนนะคะ มีรายงานบ้านเรือนของประชาชนเสียหายอย่างน้อย 8 หลัง จากการถูกดินถล่มลงมาจากภูเขาเนี่ยลงมาทับฝนตกในเมืองหลวงของเอกวาดอร์ครั้งนี้ค่ะ ถือว่าหนักที่สุดในรอบเกือบ20 ปีเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกต่อเนื่องไม่หยุดติดต่อกันเกือบ 24 ชั่วโมงค่ะ ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาเนี่ยมากกว่าที่พยากรณ์อากาศได้คาดการเอาไว้ถึงเกือบ40 เท่าเลยนะคะ แล้วก็พัดพาเอาดินโคลนออกมาแบบนี้จำนวนมากด้วยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ